หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกล็ดมังกร เมฆอึมครึมดำทะมึนบนหลังคาลมพัดพัดกิ่งและใบของต้นไม้โยกไปมา ใบไม้ร่วงหล่นจากกิ่งไม้ หมุน วนในอากาศก่อนจะพัดปลิวไปไกล ชุดสีแดงสดของสาวน้อยถูกลมพัดขึ้นปลิวไสวท่ามกลางสายลม ผมสีดำยาวเองก็ดูราวกับเต้นระบำไปกับสายลมใบหน้าที่ขาวสะอาดหมดจดของนางดูเหมือนจะปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะดวงตาที่สวยงาม เต็มไปด้วยพลังและริมฝีปากสีแดงเข้มเม้มแน่น ผู้คุ้มกันหน้าประตูของที่พักระหว่างทางแคว้นเหยียนจ้องมองไปที่สาวน้อยแปลกหน้าในชุดสีแดงที่อยู่ ข้างหน้าเมื่อเห็นนางเดินเข้ามาอย่างช้าๆในใจก็รู้สึกลนลานขึ้นอย่างช่วยมิได้เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจึงได้ รู้สึกกลัวสาวน้อยตรงหน้าขึ้นมาเสียได้ทั้งที่นางตัวเล็กนิดเดียว ผู้คุ้มกันตะโกนออกมาเสียงดังอย่างเข้มแข็งแต่ภายในหวั่นกลัว ทำอันใดนี่คือที่พักแรมระหว่างทางราชทูตแคว้นเหยียนไม่ใช่สถานที่เล่นสำหรับเจ้ารีบออกไป สาวน้อยดูเหมือนจะมิได้ยินและยังคงเข้าใกล้ทีละก้าวก้าวทุกย่างก้าวของนาง ราวกับเหยียบย่ำลงบนหัวใจของผู้คุ้มกันทั้งสองหนักหน่วงราวกับเสียงกลองมันใกล้ขึ้นและใกล้ขึ้น ผู้คุ้มกันทั้งสองมองหน้ากันคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้าสองก้าว เพื่อจะไล่แม่นางแปลกประหลาดผู้นั้นใครจะรู้ว่าพอเขาเพิ่งเดินเข้าใกล้เมื่อเขาอยู่ห่างจากสาวน้อยแค่สามก้าวเขาก็ล้มลงโดยไม่มีลางสังหรณ์ บอกกล่าวล่วงหน้า เมื่อผู้คุ้มกันอีกคนเห็นเช่นนี้ก็รีบเข้ามาพยุงเขา แต่แล้วตนเองกลับต้องนอนลงกับพื้นอย่างอ่อนเปลี้ย เช่นกันทั้งสองเบิกตาโพลงมองรองเท้าปักลายร้อยด้วยไข่มุกของสาวน้อยในชุดสีแดงเคลื่อนผ่านหน้าไป แต่พวกเขากลับไม่มีกำลังที่จะหยุดนางไว้ สาวน้อยในชุดสีแดงเดินเข้าไปในบ้านที่พักระหว่างทางอย่างช้าๆผู้คุ้มกันหลายๆคนเริ่มเห็นนาง มากขึ้นเรื่อยๆที่นี่คือที่ใดใครอยากเข้าที่พักระหว่างทางก็เข้าได้หรืออย่างไรกันเมื่อสาวน้อยก้าวเข้ามาในตัว ที่พักหัวหน้าผู้คุ้มกันก็ส่งสัญญาณให้ลูกน้องสองสามคนออกมาสอบถามแต่ผู้คุ้มกันเหล่านั้นพากันล้มลง แทบเท้าของแม่นางโดยไร้หนทางต่อสู้ หัวหน้าผู้คุ้มกันรู้สึกประหลาดใจอย่างอธิบายไม่ถูกเขานำผู้คุ้มกันสองสามคนออกมาด้วยตัวเอง กลั้นลมหายใจและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบเข้าไปใกล้ไหล่ของสาวน้อยแต่ทว่าสิ่งที่เขาจับได้มีเพียงภาพการเคลื่อนไหวของสาวน้อยเท่านั้น การเคลื่อนไหวของสาวน้อยรวดเร็วราวกับภูตผีผู้คุ้มกัน เจ็ดแปดคนกระโจนเข้าใส่นางพร้อมกันแต่นางก็ผ่านช่องว่างไปได้อย่างไม่แยแส หัวหน้าผู้คุ้มกันและผู้คุ้มกันคนสนิทเองก็ล้มลงกับพื้นเมื่อพวกเขาเห็นรอยเท้าของสาวน้อยที่อยู่ ข้างหน้านั้นหายไปในชั่วพริบตา สาวน้อยที่อยู่บนขั้นบันไดหันหน้ากลับมามองเขาอย่างเฉยเมย หน้าโง่แม่นางผู้นั้นใช้รูปปากพูดสองคำนี้ออกมาแบบไม่ออกเสียงฉับพลันหัวหน้าผู้คุ้มกันซึ่งไม่สามารถขยับร่างกายได้ แต่มีสติสัมปชัญญะดีก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่ใบหน้า แม้ว่าองค์ชายสี่จะนำองครักษ์มาหลายคน แต่เมื่อเห็นสหายร่วมงานนอนอยู่บนพื้นพวกเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้ในลานเรือน ผู้คนกลุ่มหนึ่งได้ตามการเคลื่อนไหวของสาวน้อยในชุดแดงที่ค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางที่พักระหว่างทาง เมื่อองค์ชายสี่ได้ทราบข่าวภายใต้การรุมล้อมของผู้คุ้มกัน เขาจึงเฝ้าดูอยู่ห่างๆที่ขั้นบันไดหน้าที่พักเมื่อเห็นรูปลักษณ์ของแม่นางในชุดสีแดงชัดๆองค์ชายสี่ก็ถึงกับสะดุ้งดูถ้าจะเป็นความจริงอย่างที่พี่ของเขาพูดเอาไว้เสียแล้ว นับว่าเขารู้จักแม่นางผู้นี้ดีจริงๆแต่ว่าเขาไม่คาดคิดว่าพี่สะใภ้ในอนาคตของเขาจะมาในลักษณะเช่นนี้ นึกว่าเป็นแขกผู้ใดให้เกียรติมาเยือนที่แท้ก็เป็นพี่สะใภ้ในอนาคตนี่เอง ขออภัยที่ข้ามิได้ออกไปต้อนรับด้วยตัวเอง องค์ชายสี่ไม่เห็นว่าคนที่นอนอยู่บนพื้นล้มลงได้เยี่ยงไรแต่เขามีผู้คุ้มกันที่เชี่ยวชาญวิทยายุทธ ยี่สิบกว่าคนอยู่ข้างกาย ดังนั้นจึงถือโอกาสพูดด้วยสีหน้าผ่อนคลาย รู้สึกอยากเย้าแหย่พี่สะใภ้ในอนาคตผู้นี้ สักหน่อย แสงอันเยือกเย็นส่องประกายในดวงตาของเยี่ย รอยยิ้มเย็นชาปรากฏขึ้นที่มุมปากของนางองค์ชายสี่รู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนขึ้นมาทันทีความรู้สึกนี้กลิ่นไอนี้เหตุใดคล้ายกับพี่ชายลูกพี่ลูกน้องเช่นนี้ เมื่อมองไปที่แม่นางผู้นี้ระฆังเตือนภัยอันตรายก็ดังขึ้นในใจของเขา เขาไม่สามารถถอยทัพได้ง่ายๆพลันแม่นางในชุดสีแดงก็หายไปในที่แห่งนั้น เขามองเห็นเพียงภาพเคลื่อนไหวสีแดงเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว ผู้คุ้มกันที่ล้อมรอบอยู่ข้างหน้าเขาพากันทรุดลงกับพื้นเพราะ แม่นางเข้ามาใกล้ตัว องค์ชายสี่อดมิได้ที่จะหวาดผวาเขารีบถอยกลับเข้าไปในตำหนัก ร่างสีแดงติดตามไปเหมือนเงาผู้คุ้มกันที่เฝ้าอยู่รอบๆเขาน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือเพียงเขาคนเดียว แม่นางในชุดสีแดงเดินเข้ามาใกล้ตัวเขาองค์ชายสี่รู้สึกอ่อนแรงไปทั่วร่าง และล้มลงอย่างหมดเรี่ยวแรงเขาค่อนข้างโชคดีที่ข้างหลังเขาคือเก้าอี้ขุนนางที่ทำด้วยไม้ชิงชันสีเหลืองเขาก็เลยทรุดตัวลงบนเก้าอี้ทั้งเยี่ยงนั้น ไม่มีแม้แต่แรงแม้แต่ที่จะขยับนิ้ว มีมีอันใดค่อยพูดค่อยจาองค์ชายสี่เห็นมืออันเรียวเล็กของแม่นางบีบคอของเขา สัมผัสอันหนาวเย็นนั้นเหมือนกับงูพิษพ่นที่กำลังพ่นพิษออกมา และเหมือนกับพร้อมที่จะปลิดชีพเขาได้ทุกเมื่อ มือของเยี่ยที่ทำอยู่ที่คอขององค์ชายสี่มิได้ใช้กำลังเลย ท้ายที่สุดแล้วจุดประสงค์ที่นางมาที่นี่ครานี้ไม่ใช่เพื่อฆ่าคนแต่เพื่อให้องค์ชายสิ่งแห่งแคว้นแห่งเยียนล้มเลิกความคิดที่จะให้นางแต่งงานเชื่อสัมพันธ์เสีย ข้าก็อยากจะพูดดีๆเช่นกัน แต่มีคนอยากให้ข้าเป็นเหยื่อการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสองแคว้นข้าแม่นางผู้นี้รู้สึกไม่พอใจมากเมื่อแม่นางผู้นี้ไม่พอใจ ก็ไม่มีทางยอมให้คนที่ทำให้ข้าไม่พอใจได้อยู่ดีองค์ชายสี่ท่านว่า ข้ายังมีอารมณ์ที่จะคุยกับท่านดีๆอยู่อีกหรือไม่กู้เขี่ยออกแรงเล็กน้อยที่มือบนคอขององค์ชาย สีองค์ชายสี่รู้สึกถึงแรงกดที่คอของเขาจึงรีบพูดว่า เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นแม่นางต้องสงบสติอารมณ์ คิด ไตร่ตรองให้ดีถ้าเจ้าทำเช่นนี้มันจะก่อให้เกิดข้อพิพาทระหว่างสองแคว้นเจ้าไม่กลัวที่จะกลายเป็นนักโทษของแคว้นตงหลิงหรือ แคว้นตงหลิงก็วางแผนที่จะละทิ้งข้าเพื่อเอาใจแคว้นเหยียนมิใช่หรือ แล้วเหตุใดข้ายังต้องกังวลนั่นกังวลนี้อยู่อีกเล่า เย่ยกมือซ้ายขึ้นอย่างเกียจคร้านมองไปที่เล็บสีแดงสดของตัวเองแล้วพูดอย่าง ผ่อนคลาย เจ้าไม่ต้องสนใจแคว้นตงหลิงก็ได้แต่เจ้าจะไม่กังวลสนใจเกี่ยวกับชีวิตในอนาคตของคนทั้งหมดใน จวนเจิ้นถั่วกงงั้นหรือ องค์ชายสี่พูดไม่ทันจบก็รู้สึกว่าแรงบีบที่อยู่บนคอเขานี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนกับปลาที่ขาดน้ำไปชั่วขณะเขาได้แต่อ้าปากกว้าง และตาก็ถลนออกมาเล็กน้อยใบหน้าแดงก่ำพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียว อ้อนี่ท่านกำลังขู่ข้าอย่างนั้นหรือถ้าท่านกล้าแตะต้องจวนเจิ้นถั่วกง แม่นางผู้นี้จะทำให้ท่านถูกฝังไปพร้อมกับราชทูตของแคว้นเหยียนทั้งหมด ดวงตาของเยี่ยแดงฉานกัดฟันแน่น ชาติที่แล้วนางไม่เคยรับรู้รสชาติของการที่มีพี่น้องคอยดูแลเอาใจใส่เลย และปรารถนาที่จะมีคนในครอบครัวที่ผูกพันกันทางสายเลือดอย่างที่สุด ในชาตินี้สวรรค์ได้เอาใจใส่และดูแลนางอย่างดี นางได้รับการดูแลจากท่าน ได้รู้จักและได้รับความรักของพ่อแม่และพี่ชาย พวกเขาคือเกล็ดใต้คอมังกรใครก็ตามที่กล้า แต่ต้องจะถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี องค์ชายสี่รู้สึกว่าตนเองกำลังจะขาดอากาศหายใจ เขาไม่รู้ว่าแม่นางที่บอบบางและอ่อนแอเช่นนี้ เอา พละกำลังมากมายถึงเพียงนี้มาจากไหน เขารู้สึกเหมือนลามคอของเขาใกล้จะถูกบีบจนหลุดแล้ว เขาต้องการที่จะต่อสู้แต่กลับไม่มีแรงใดเลยแม้แต่น้อย ความสิ้นหวังเยี่ยงนั้นโหดร้ายกว่าการนอนรอความตายด้วยพิษใน ร่างกายของเขาบนเตียงเสียอีก โชคดีที่แม่นางไม่ต้องการชีวิตของเขาและยอมปล่อยมือออกในไม่ช้า องค์ชายสี่หอบหายใจอย่างสุดชีวิตเขาไม่เคยรับรู้ถึงความรู้สึกมีความสุขที่ได้หายใจเช่นนี้มาก่อน องค์ชายสี่ท่านกำลังคิดว่านคล้าวแคล้วแข็งแกร่งมาเข้มแข็งแคว้นมั่งคั่งทรัพยากรแน่นหนา อยู่ใช่หรือไม่สะเพร่าเกินไปแล้ว ทอ ห้านลืมไปแล้วหรือว่าเมื่อคราสู้รบกับแคว้นหลี่ในฤดูใบไม้ผลินี้ได้เกิด โรคระบาดในกองทัพเย่ยืนอยู่ข้างหน้าเขาจ้องมองเขาจากที่ที่สูงกว่า ความเยือกเย็นในดวงตาของนางทำให้คนสั่นกลัว องค์ชายสี่ขมวดคิ้วและถามว่า โรคระบาดครานั้นเป็นฝีมือของเจ้าหรือ ไม่ใช่สิพี่บอกว่าองค์ชายใหญ่ ของแคว้นหลีเป็นผู้เชิญผู้เฒ่าที่เชี่ยวชาญด้านพิษมา อายุของเจ้ามันไม่ถูกต้อง โรคระบาดครานั้นเกี่ยวอันใด กับเจ้ากันแน่ โรคระบาดในกองทัพของแคว้นเหยียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้า แต่โรคระบาดของแคว้นหลีเกี่ยวข้องกับข้าเสียยิ่งกว่าเกี่ยวข้อง มุมปากของกู้เยี่ยยกขึ้นเล็กน้อย